ตำรวจเร่งเช็คความสัมพันธ์ สจ.โต้ง อาจเป็นลูกแท้ๆของโกทรกับเมียเก่า ตำรวจกองปราบเร่งตรวจสอบความสัมพันธ์ระหว่างโกทรกับสจ.โต้ง อาจเป็นพ่อลูกกันแท้ๆที่เกิดกับภรรยาเก่า หลังมีพยานบางรายให้ข้อมูลและอาจเป็นข้อมูลที่ทางฝั่งผู้ต้องหานำมาใช้หักล้างมูลเหตุแรงจูงใจเพื่อใช้ต่อสู้คดีเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม จากกรณีพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผบ.ตร.เซ็นอนุมัติให้โอนสำนวนคดี การเสียชีวิตของนายชัยเมธ สิทธิสนิทพงศ์ หรือสจ.โต้ง ที่อยู่ในความรับผิดชอบของพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีมาให้พนักงานสอบสวนกองปราบปรามดำเนินการสืบสวนสอบสวนต่อ เนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์เกี่ยวพันกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ทั้งนี้ก็เพื่อเกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าแม้ว่าสำนวนคดีดังกล่าวเพิ่งจะถูกโอนย้ายมาอยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจกองปราบ แต่เนื่องจากหลังเกิดเหตุดังกล่าวทางพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรได้สั่งการให้พลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผบ.ตร.นำทีมตำรวจกองปราบซึ่งนำโดยพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผบก.ปพตอ.อเนกเตาสุภาพ พตอ.บุญลือผดุงถิ่น รองผบกป.และพตอ.วิวัฒน์จิตโสภากุล ผกก.สอง บกป.พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ กก.สอง บกป.ลงพื้นที่สนับสนุนการสืบสวนร่วมกับตำรวจท้องที่ในทันที จึงทำให้สามารถดำเนินการต่อเนื่องได้ในทันที โดยไม่ก่อให้เกิดความล่าช้าแต่อย่างใด นอกจากนี้รายงานข่าวแจ้งอีกว่าจากการลงพื้นที่ร่วมสืบสวนทางคดีของกองตำรวจกองปราบนี้เอง ทำให้พบข้อมูลสำคัญทางคดีโดยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของนายชัยเมธหรือสจ.โต้งผู้เสียชีวิตกับนายสุนทรวิลาวัลย์หรือโกทร ผู้ต้องหาในคดีดังกล่าวหลังได้รับข้อมูลจากพยานบางรายที่อ้างว่านายชัยเมธหรือสจ.โต้งนั้นเป็นลูกแท้ๆของนายสุนทรที่เกิดจากภรรยาเก่าโดยที่ตัวของนายชัยเมธเองนั้นอาจไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อน ซึ่งขณะนี้ทางตำรวจกองปราบอยู่ระหว่างการสอบข้อเท็จจริงให้ปรากฏแน่ชัด เนื่องจากเป็นรายละเอียดสำคัญที่อาจส่งผลต่อรูปคดีและอาจเป็นข้อมูลที่ทางฝั่งผู้ต้องหานำมาใช้ในการหักล้างมูลเหตุแรงจูงใจเพื่อใช้ในการต่อสู้คดีได้ อย่างไรก็ตาม หากข้อสงสัยกรณีดังกล่าวเป็นเรื่องจริงขึ้นมาทางเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายของกองปราบเองก็ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่อย่างใดเนื่องจากพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์รวมถึงพยานแวดล้อมและองค์ประกอบจากหลักฐานต่างๆที่มีอยู่ยังคงเชื่อว่านายสุนทรมีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นกับการตายของนายชัยเมธอย่างแน่นอน ขอบคุณเดลินิวส์ค่ะ